สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นพลูด่างนะพลูด่าง อันนี้คุณยายปลูกมาแล้วประมาณปีหนึ่งนะประมาณปีหนึ่งคุณยายก็ทิ้งมันนะทิ้งเขาเลยไม่ได้ดูแลรักษาเขานะรดน้ำอย่างเดียว ให้น้ำอย่างเดียวเขาก็เลยยั้วเยี้ยแบบนี้นะ นี่ถ้าเราไม่ตัดแต่งนะเขาก็จะยาวเลื้อยเลื้อยไปไหนก็ไม่รู้นะ อันนี้นะแต่วันนี้คุณยายรื้อมาเพื่อที่ว่าจะเอามาปลูกใหม่นะ เดี๋ยวคุณยายจะ ตัดให้ดูเลยนะคะ เราตัดเลยนะ แล้วก็เอามาชำใหม่เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวคุณยายพาตัดเลยนะคะ พาตัดเลย นะคะพาตัดเลยนะ อย่างเช่นเจ้าต้นนี้นะ ต้นนี้คุณยายให้ดูเป็นต้นนะ อันนี้ นี่มันยั้วเยี้ยเลยนะยั้วเยี้ย เราก็ตัดให้เอารกรากมันไว้นะ เอากระถางเดิมมันไว้นะคะ ตัด นี่นะคะ ตัดเลย ตัดนี้แล้วก็ ถ้าเรายังไม่ทำอะไรเราก็ไปแช่น้ำไว้นะถ้าเรายังไม่มีเวลาทำเราก็ไปแช่น้ำไว้ นะคะ อันนี้ก็ตัดให้พอดีเลย อันนี้มันชื่อว่าอันนี้นะพลูด่างงาช้างนะงาช้างคือเวลามันย้วยลงไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนงาช้างแบบนี้เลยนะ อันนี้เขาเรียกงาช้างนะ ลักษณะของมันจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็ตัด อันนี้คุณยายก็ตัดเลยนะคะ ตัดให้พอดี ตัดให้พอดีกระถางเลยนะ ให้พอดีกระถาง นะคะ อันนี้เราก็ชำใหม่ได้เลยนะชำใหม่ นี่นะชำใหม่ คุณยายจะแช่น้ำไว้ก่อนนะ นี่นะ อันนี้ตัดแล้วนะ ตัดแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะ ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็เติมดินนิดหน่อยนะ เติมดิน เติมดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ เขาก็จะได้เจริญเติบโตนะคะ ตัดอันนี้ได้อีก ถ้าเราไม่ตกแต่งเขานะ ถ้าเราไม่ตกแต่งเขาเขาก็จะเลื้อยไป เลื้อยไปแล้วก็ทำให้แย่งอาหารยันกินไม่งามนะ ไม่งาม นี่อันนี้คุณยาย อันนี้ตกแต่งแล้วนะ อันนี้กระถางเดิมนะ เก็บไว้เลย กระถางต่อไป อันนี้นะ อันนี้คุณยายตัดเลยนะ ตัด ให้พอดีพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็แช่น้ำไว้ก่อน นะ ตัดอันนี้ นี้ยาวยาวยาวไปนะ ยาว แช่น้ำไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้มันสามารถที่จะตัดได้อีกไหม ได้อีก นี่ค่ะได้อีกนะ อันนี้เราก็ไปชำนะเอาไปชำ เพราะว่าถ้าเราไม่ตกแต่งมันนะ มันก็ไม่สวยนะไม่สวย ถึงจะเป็นพุ่มยังไงมันก็ไม่สวยนะให้มัน แลดูดี อันนี้กระถางมันเล็กไปนะแต่อันนี้กระถาง4-6 นิ้วแต่เดี๋ยวคุณยายจะใช้8 นิ้วใส่กระถาง8 นิ้ว ต้นนี้นะเจ้าต้นนี้ อ่ะต้นนี้ ตัดเลยนะคะตัดเลย เจ้าพลูนี่มันมีทั้งด่างและไม่ด่างนะด่างและไม่ด่าง มันเป็นไม้ไม้เลื้อยนะเป็นไม้เลื้อย เป็นไม้เลื้อยแบบทั่วๆไปนะอันนี้ก็ตัดแช่น้ำ นะคะแช่น้ำ เราก็ดูว่า มันยังยั้วเยี้ยอยู่ไหมเราก็ตัดออกนะคะ นี่นะแล้วก็ รดน้ำนะคะรดน้ำทางที่ดีเราต้องมีจานรองนะคะมีจานรอง ให้เขาด้วยนะคะ นี่3 กระถาง4 กระถางแล้วนะคุณยายทำให้ดู4 กระถางแล้วนะ ตัด แล้วก็ นี่ค่ะเอาละ พอแล้วพอแล้วนี่ ตัดเลยนะคะให้เหลือไว้ตรงขอบกระถางพอนะ แล้วก็ มาตัด เลย มาตัดเลยนะเดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะ นี่สมมติเป็นเราเอามาเป็นแบบนี้แล้วนะ คะ แล้วก็ให้มันเป็นประมาณ2 ใบนะอันนี้เราก็ตัดใบทิ้งไปเลยตัดใบทิ้งไปเลยนะแล้วก็ให้ประมาณ2 ใบอันนี้นะ2 ใบแล้วก็ตัดให้ติดโคนตรงนี้เลยก็ได้นะคะให้ติดโคนเลย นะคะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใบใหม่ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้เราก็จะเป็นส่วนที่เราจะจิ้มไปในดินได้นะคะ แบบนี้เลยนะตัดแบบนี้ง่ายๆเลยนะง่ายๆ อันนี้ สองใบสองใบพอ สองใบพอ แล้วก็จิ้มดินที่ใช้นะดินที่ใช้ควรจะเป็นดินร่วนนะเป็นดินร่วน ดินทั่วๆไปก็ใช้ได้นะแต่ว่าอย่าเหนียวแข็งจนเกินไปนะคือมันจะทำให้เขาไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะ อันนี้คุณยายจะให้ดูว่า นี่นะ ตัดแล้ว อันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะอันนี้ได้ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เท่าที่คุณยายเพาะไว้นะอันนี้คือตัดแล้วนะตัดแล้วนี้ประมาณสัก10 วันนะ10 วันหลังจากเราตัด ยอด คือตัดส่วนที่เกินออกแล้วนะเนี่ยเขาก็จะได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ดินที่ใช้ทั่วๆไปก็จะเป็นดินร่วนนะคะเป็นดินร่วนนี่เราใส่ดินให้เต็มไว้เลยนะให้เต็มไปเลย เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใส่บ่อยๆนะ คะแล้วก็ปลูกลงไปเลยปลูกลงไปเลย นี่ค่ะ เราก็ทำไว้นะประมาณสัก10 วันประมาณ10 วันรากเขาก็จะเกิดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ โอเควันนี้คุณยายมาสาธิตนะ การปลูกนะการปลูกพลูด่างนะคะการปลูกพลูด่าง ปลูกลงไปเลย จิ้มลงไปเลย แล้วแต่เราจะใส่นะเราจะใส่น้อยใส่เยอะใส่มากก็แล้วแต่เรานะ เราจะรู้ว่าอันไหนข้างล่างข้างบนนะเราก็ดูส่วนที่เราตัดไว้ตรงนี้นะตัดไว้นี้อันนี้คือที่เสียบลงไปในดินนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนะใส่ปุ๋ยละลายช้า ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปหน่อยนึงนะตันไปหน่อยนึง แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำเลย รดน้ำ ถ้าเรามีจานรองนะถ้าเรามีจานรองคุณยายจะให้ดู ถ้าเรามีจานรองนะเราก็ควรจะเอาจานรองรองเลยนะคะ รองนี่ พอเรารดน้ำสักหนเดียวนะตอน เราปลูกใหม่ๆเนี่ยปลูกใหม่ๆเนี่ยเรารดน้ำหนเดียวเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 วันนะ 4-5 วันแล้วถึงจะมารดใหม่นะเพื่อที่รากเขาจะได้จะ เติบโตไปแต่ถ้าเรารดน้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวบางทีรากเขาจะเน่านะคะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายก็ได้ทำต่อไปนะจะได้ทำต่อไป เพื่อเพิ่มปริมาณให้เยอะมากขึ้นนะคะ อันนี้ นะคะอันนี้นี่หลังจากตัดแล้วก็จะแบบนี้นะก็จะแบบนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ย ลงไป ใส่ปุ๋ยลงไป ถ้าดินมันเยอะแล้ว ถ้าดินมันเยอะแล้วเราก็ ดินมันเยอะแล้วเราก็ใส่กับมะพร้าว ดินมันเยอะแล้วเราก็ใส่กับมะพร้าวสับเลยนะคะ สับละเอียดเลยลงไปเลยนะคะ นี่ ไอ้พวกที่มันอยู่ตัวแล้วเราไม่ต้องไปใช้จานรองก็ได้นะ แล้วก็รดน้ำเลยนะคะรดน้ำเลย โอเค ค่ะ วันนี้คุณยายก็พาสาธิตนะคะ วิธีการ ทำให้พลูด่างนะ เพิ่มปริมาณมากขึ้นโดยการตัดแล้วปักชำนะ ตัดจากต้นเดิมแล้วปักชำมันนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย